อืม
ทานปุ้นมา ทานปุ้น องค์หญิงทรงทานปุ้นนะคะ ปุ้นซิดนะฮะ เมนูเที่ยงวันนี้ มี chicken and ปุ้น and อะไรนะ สามแม่ครัวบอก
ปลา
ฟิตซอส ฟิตบอสเตอร์
อืม
หอยปื้อ มาหอยเป๊ะหอยเป้าบอกหอยเป่า
หอยเป๋าฮื้อ
หอยเป๋าฮื้อ
หอยเป่าฮื้อ อันนี้อร่อย นัวๆ ใส่ช้อนดูชิมดูสิ หวานหวาน ชิมดูสิคะ ในตาน่องไก่นี่อร่อยมากเลยพ่อจะบอกก่อนนะแต่ว่าหลุดว่ะ
รุดอีกด้านหนึ่ง
น่องไก่หลุด
มันเปื่อยเกิน
มันพลอย chicken พลอย chicken ของขวัญพลอย ไปไหมลูก
เก็บจานไหมเก็บจานชุดนั้นไหม
กินเลย
ไก่นึ่ง
ยำเลยลูก
เขาแซ่บ
หิวเข่าวว่าลูกไก่เนาะอุ้ยตะบักรุ่งตะบักรุ่งติ้ง หางลงมาหน่อย
ชุดละโต๊ะอยู่แล้ว
ทำมะรุง
ซื้อนะคะได้ไหมเอาผักพริกผักไหมครับ
อะไร
เอาผักมา
อากิบอก อ่ะ ทีมงานไม่อยากกินเขา แดนเซอร์นักร้องแดนเซอร์ชายแดนเซอร์หญิงมาแวะกินข้าวส่วนนักดนตรีเลี้ยงตีน้อยไปแล้วให้เขาไปเลือกเอา ให้เขาไปเลือกเอา เอากินเมนูคามเลย หนึ่งไก่ ตำแซ่บสาขา2นะครับตำแซ่บอุดรนะครับสาขาสวัสดีครับ FC ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก มือนีผ้า ทีมงานมาอยากกินข้าว แดนเซอร์นักร้องแดนเซอร์ชายแดนเซอร์หญิงมาแวะกินข้าวส่วนนักดนตรีเลี้ยงตีน้อยไปแล้วให้เขาไปเลือกเอา ให้เขาไปเลือกเอา เอากินเมนูข้ามแดง หนึ่งไก่ ตำแซ่บสาขา2ครับตำแซ่บอุดรนะครับสาขา2ต้ม ลาบ ส้มตำ อันนี้บอสคนจ่ายเงินนะครับ
นี่คนใจ
อันนี้คนจ่ายเงินอยู่นี่นะนี่ต่ายเป็นคนจ่ายตังค์
นี่ได้ตังค์เยอะมาก
ตอนนี้วันนี้ร้องเพลงได้ตังค์เยอะมากเต้นมาได้ทิปเยอะมากก็เลยมาเลี้ยงส้มตำ อันนั้นตัวนักร้องคุณแดนเซอร์อยู่คุณนะ
นี่เอาอย่าพางยางเบิ่งครับ ป๊าดเนี่ยกิน อยู่ดีกินดีมาก
เอาว่าเอาว่ากิน
นี่แดนเซอร์ของเรานะครับ อันนี้แดนชายนะครับผม เอาไปใส่อีกคนหนึ่ง
รับครับสลบสลาย
หลับครับ อีกคนหนึ่งหลับสบสไลด์
เอาพี่กีตาร์หลังนะครับ แล้วก็
ที่แต่ไม่ลงหรอ
แดนสาวสวยนะครับของเรา ยิ้ม โอ้ ยิ้มเอาน้องหมูเด้งก็มา
นะ หนูลดหุ่นแล้ว
อ๋อเนี่ยกิน
น่ากินมาก
นี่ขอบคุณบอสนะครับผม ใจดีใจดี
ขอบคุณบอลนะคะแดนเซอร์ใหม่ค่ะ
บอส มันคือเก่าเลย ใจดีใจดีเราพี่น้องป้านั้นว่าให้อันแดนเซอร์ลดหุ่นแล้วเพิ่ง เตียงแล้วเลี้ยงอีก โอเคครับผมขอบพระคุณบอสนะครับ